สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมารีวิวปากกาสไตลัสสำหรับ iPad ยี่ห้อ goojodoq รุ่นที่ สิบสอง อันนี้ให้ดูกันค่ะ รุ่นที่ สิบสอง จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อันนี้ปอยสั่งมาจากแอป Shopee ราคา หกร้อยสามสิบ บาทค่ะ ปอยจะใส่ลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ สำหรับปากการุ่นนี้สามารถใช้ได้กับ iPad ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ขึ้นมานะคะ รุ่นใหม่ๆจะใช้ได้หมดค่ะ แต่รุ่นที่เก่ากว่าปี สองพันสิบแปด จะใช้งานไม่ได้นะคะ ที่ปอยสั่งซื้อมาก็จะมีเซตปากกาหนึ่งกล่องนะคะแล้วก็หัวปากกา spare อีกหนึ่งชิ้นค่ะ จุดเด่นของปากกาสไตลัสรุ่นนี้ก็คือหัวปากกาเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับ Apple Pencil ได้นะคะ ทีนี้มาเปิดดูที่ด้านในกล่องกันค่ะ ลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่ด้านในก็จะมีซองปากกามาให้หนึ่งอันค่ะ แล้วก็มีหัวชาร์จปากกานะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะฝั่งหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี อีกฝั่งหนึ่งเอาไว้ใส่กับท้ายปากกานะคะ แล้วก็มีหัวปากกาสำรองมาให้หนึ่งชิ้นค่ะ สำหรับตัวปากกาจะเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดจะใกล้เคียงกับ Apple Pencil รุ่นสองค่ะ สำหรับที่เปิดปิดปากกาจะอยู่ตรงท้ายปากกาตรงนี้นะคะ ให้เรา double tap ค่ะ นี่ค่ะ จะมีไฟสีขาวติดขึ้นมานะคะ ถ้าต้องการปิดก็ double tap อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไฟก็จะดับไปนะคะ อันนี้เป็นส่วนของปลายปากกาค่ะ วิธีถอดเปลี่ยนก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ นี่ค่ะ ก็ถอดออกมาได้ง่ายๆเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเปลี่ยนกับหัว Apple Pencil ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น Apple Pencil รุ่นหนึ่งที่ปอยใช้อยู่นะคะ ลองถอดหัวปากกาออกมาค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ตัว goojodoq นะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถใช้ใส่ด้วยกันได้จริงๆนะคะ เปลี่ยนกลับมาเป็นอันเดิมก่อนนะคะ ทีนี้มาดูที่วิธีการชาร์จกันค่ะ นี่ค่ะ เวลาชาร์จก็เอาสายชาร์จเสียบกับปลั๊กนะคะ แล้วก็เอาหัวชาร์จฝั่งนี้ครอบไปที่ท้ายปากกาค่ะ ก็จะมีไฟสีแดงกระพริบขึ้นมานะคะ ระหว่างชาร์จไฟก็จะกระพริบอยู่ตลอดค่ะ จนกระทั่งชาร์จเต็มนะคะ ไฟสีแดงก็จะหยุดกระพริบค่ะ ทีนี้มาดูที่ส่วนของเคสปากกากันบ้างนะคะ ปากกา goojodoq อันนี้จะมีขนาดใกล้เคียงกับ Apple Pencil รุ่นสองค่ะ ก็จะสามารถใส่เคสกับ Apple Pencil รุ่นสองได้นะคะ ปอยแนะนำเป็นเคสแบบนี้ค่ะ ลองใส่ให้ดูนะคะ ที่แนะนำเป็นเคสรุ่นนี้ก็เพราะว่าสามารถเปิดปิดตรงท้ายปากกาได้ค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราจะชาร์จเราจะได้ถอดออกมาแล้วก็ชาร์จได้ง่ายๆนะคะ พอใส่เคสปากกาแล้วเราก็ยังสามารถเปิดปิดปากกาได้ตามปกตินะคะ double tap ผ่านตัวปลอกปากกาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีไฟติดขึ้นมานะคะ แล้วก็ double tap เพื่อปิดค่ะ ตอนเปิดปิดเนี่ยเราจะรู้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเปิดขึ้นมาเนี่ย ปากกาจะมีสั่นนิดนึงให้เรารู้ด้วยค่ะ สั่นตอนเปิดแล้วก็ปิดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะทดลองเขียนกับ iPad ให้ดูค่ะ สำหรับ iPad ที่ปอยใช้อยู่จะเป็น iPad Air สาม นะคะ เป็น iPad ของปี สองพันสิบเก้า ค่ะ รูปนี้เป็นรูปที่ปอยวาดไว้เมื่อคืนนะคะ ทดลองวาดด้วยปากกา stylus goojodoq แท่งนี้ค่ะ ก็วาดได้ดีโอเคเลยนะคะ ทีนี้มาทดลองวาดทดลองเขียนกันค่ะ เปิดปากกาก่อนนะคะ ลองเขียนดูนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้เขียนได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นปากกาสไตลัสแบบวางมือเขียนได้ค่ะ ก็เหมาะเอาไว้ใช้จดโน้ตหรือวาดรูปมากๆเลยนะคะ ทีนี้ลองใช้วาดรูปดูบ้างค่ะ ก็ใช้วาดได้ลื่นไหลดีเลยนะคะ ตัวปากกาสามารถแรงเงาได้ด้วยนะคะ ถ้าเขียนปกติเส้นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเอียงนะคะ เส้นก็จะหนาขึ้นแบบนี้ค่ะ เอียงได้ สามสิบ แล้วก็ หกสิบ องศานะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะทดลองเปลี่ยนเป็นหัวปากกา Apple Pencil มาเขียนดูบ้างค่ะ ถอดหัวเดิมออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหัว Apple Pencil ค่ะ นี่ค่ะ ใส่หัว Apple Pencil แล้วนะคะ ทดลองเขียนดูค่ะ นี่ค่ะ เปลี่ยนเป็นหัว Apple Pencil แล้วก็เขียนได้ดีโอเคเลยนะคะ แต่ปากการุ่นนี้จะไม่รับแรงกดหนักเบานะคะ จะได้แค่เขียนธรรมดาแล้วก็แรงเงาค่ะ เหมาะเอาไว้ใช้จดโน้ตทั่วไปหรือว่าวาดรูปแบบง่ายๆนะคะ แต่สรุปแล้วก็เป็นปากกาที่ใช้ได้ดีมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้ถ้าใครสนใจก็แนะนำเลยนะคะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ ก็จะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ